สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับ Benz Thonglor เสนอ เจียดเวลาหาสุข
สวัสดีครับพบกับเจียดเวลาหาสุขอีกแล้วครับวันนี้เรื่องที่จะคุยกันแหมผมได้ยินชื่อแล้วผมนึกไปถึง มะม่วง มะม่วงให้ผล กรรมก็ให้ผลแล้วผมนึกเปรียบเทียบไปกับมะม่วงให้ผลมาหวานบ้างไม่หวานบ้างเปรี้ยวบ้างไอ้กรรมให้ผลวันนี้จะคุยเนี่ยจะเป็นแง่มุมไหนเหมือนที่ผมคิดไหมฮะ
จริงๆเลยแสดงว่าช่วงนี้ปฏิบัติธรรมหนักอะสิ
<laughs> หรือว่าฟุ้งซ่านไปไม่รู้ฮะ
ไม่ มะม่วงให้ผลเนี่ย
ครับ
เห็นไหมที่เมื่อกี้พี่แอดพูดเองหวานมั่งอะไรนะ
ไม่หวานบ้างเปรี้ยวบ้างหรือบางทีไม่ออกลูกมาเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่หวานมั่งเปรี้ยวมั่งอะไรมั่ง เนี่ยแหละมันคือเรื่องที่พี่จะพูดวันนี้เลยกรรมให้ผลเนี่ยก็เหมือนมะม่วงนั่นแหละแหม
แล้ว ครับยังไง
น้องชายเราเก่งนะเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมพุทธในบ้านเรา
ครับ
เวลาเราพูดเนี่ยเราบอกว่าพุทธศาสนาสอนอะไรสอนให้เชื่อเรื่องกรรมและผลของกรรม
อืม
เราก็จะ เชื่อมั่นเลยว่าจริงๆกรรม คือการเชื่อกรรมและผลของกรรมนี่เป็นสัมมาทิฏฐินะพี่แอดเป็นเรื่องถูกต้อง
ครับ ครับ
แต่เชื่อว่ากรรมให้ผลอย่างไรเนี่ยเราเชื่อกันค่อนข้างผิด
อื
เราเคยพูดเรื่องว่าเราไม่ต้องรับผลกรรมก็ได้นะคะที่กรรมนิโรโธจำได้ไหมคะว่าเราปฏิบัติพ้นไปเราไม่มีรูปนามมารับเราก็ไม่ต้องมารับผลกรรมนี้
ม ครับ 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 แม้ว่าผลกรรมจะยังอยู่
แม้ว่าผลกรรมจะยังอยู่ใช่
รูปนามไม่มีมาไม่แสดง ครับ
ก็มีท่านผู้ชมโทรมาถึงเลยทำเสียงเลยคุณเจสุภาไม่รู้หรอกอายุแค่นี้ยังไม่เคยรับผลกรรมผมเนี่ยรับมาเต็มๆอะไร
อืม โอ้โห
ยาว
เหรอฮะ
พี่ก็อ่ะไม่เป็นไรเพราะพี่ไม่มีหน้าที่จะเถียงอยู่แล้วคือเราอ่ะพูดจบเราอ่ะพูดชัดเจนครบถ้วนแต่ท่านน่ะฟังไม่ครบถ้วนเราก็ไม่ว่ากันเพราะว่าเวลาออกทีวีเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจฟัง
ครับ ครับ อืม ครับ
หรืออาจจะฟังแล้วก็ไปจับประโยคที่เราบอกว่า
อืม
มันไม่ต้องรับผลก็ได้อะไรอย่างนี้มันก็เข้าใจผิดได้
อืม ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ตรงๆเลยนะคะ
ครับ
พี่ขอเอ่ยนิดนึง
ครับ
ท่านบอกว่าวันนี้เอ่ยเร็วเพราะว่าจะได้มีเวลาอธิบายท่านผู้ชมดูก่อนภิกษุทั้งหลายผู้ใดแลพึงกล่าวอย่างนี้ว่าบุรุษนี้ทำบาปไว้อย่างไรอย่างไรเขาจะต้องเสวยกรรมนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
เมื่อเป็นเช่นนี้การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ของผู้นั้นย่อมมีไม่ได้โอกาสที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบย่อมไม่ปรากฏ
ผมฟังนะฮะผมเข้าใจอย่างนี้ไม่ทราบถูกหรือเปล่า ถ้าเราบอกว่าใครทำกรรมอะไรต้องรับผลกรรมนั้น อย่างนั้นอย่างนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นก็แปลว่าถ้าต้องรับผลกรรมจะมาประพฤติเพื่อจะพ้นไปเพื่อจะถึงนิพพานก็เป็นไปไม่ได้สิ
ใช่
อย่างนั้นนะฮะ
ใช่จ้ะเพราะฉะนั้นคนเราไม่ต้องพูดเรื่ององคุลิมานได้ไหม
ครับ
ใครๆก็รู้เรื่ององคุลิมานใช่ไหมคะถ้างั้นเราก็ต้องมีคำถามอ้าวทำไมองคุลิมานถึงได้
ครับ
เป็นพระอรหันต์ล่ะอย่างนี้ทำไมไม่ถาม
เป็นพระอรหันต์ ทั้งที่ฆ่าคนมาตั้งเยอะใช่ไหม
ทำไมไม่ถามอย่างนี้
เออ
ดันมาแย้งบอกว่ากรรมมันต้องให้ผลสิไม่ให้ผล
อืม
อย่างนั้นแน่ๆมันมีวิธีแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆคนเวลาปลอบใจกัน
แสดงว่ามีวิธี ครับ ครับ
พี่จะพูดเสมอ เอ๊ะทำไมอีตาคนนี้ยังไม่ได้รับผลเนี่ยทำบาปทำกรรมไว้ตั้งเยอะแยะ
อ๋อ
อย่างนี้โอ้ยต้องได้รับผลแน่เดี๋ยวบาปกรรมก็ตามทัน
ครับ
เนี่ยเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าจะถูกแต่มันไม่ถูกหรอกเพราะว่าบาปกรรมเนี่ยเขาจะตามทันต่อเมื่อ
อืม
เหตุปัจจัยมันพร้อมไม่ทันต่างหาก
ครับ
ตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสอย่างนี้เนี่ย
อืม
ว่าถ้าทำบาปบุรุษนั้นทำบาปไว้อย่างไรอย่างไรเขาต้องเสวยกรรมอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
กลับไปที่พระสูตรยาวเลยนะคะพรหมชาลสูตรแรกเลยคนที่เชื่อแบบนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความเห็นที่เป็นสัสสตทิฏฐิ
คืออะไรฮะ
ความเห็นที่เที่ยง คือไม่เข้าไปในส่วนสุดทั้งสอง
อืม ครับ
หมายความว่าเห็นว่าเที่ยงก็เป็นส่วนสุดเห็นว่าขาดศูนย์อุเฉททิฏฐิก็เป็นส่วนสุดนะคะเพราะฉะนั้นทำไมพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมะสายกลาง
อืม ครับ อืม
หมายความว่าสายกลางไม่ใช่เดินตรงกลาง
ครับ
หมายความว่าถ้าเหตุปัจจัยมันพร้อมให้กรรมนั้น ส่งผล
ครับ
คนคนนั้นจึงจะได้รับผลกรรมนั้นตามที่ทำไว้
ครับ เหตุปัจจัยที่ว่าก็มีเยอะมากใช่ไหม
โอ้โห ไม่รู้หนึ่งในล้านน่ะที่จะทำทีนี้ในพระสูตรนี้ยังกล่าวด้วยว่าการให้ผลของกรรมเนี่ยกรรมเล็กกรรมน้อยต่างๆที่เราทำ
ฮะ ครับ
นะคะบางทีให้ผลในชาตินี้ไม่อยากทิ้งประเด็นพวกนี้บางทีให้ผลในชาติหน้าไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังเกิดอยู่ให้ไปเรื่อย
ครับ ครับ
หรือพาไปนรกก็ได้ด้วยทำไม ประเด็นคือทำไม
ครับ
กรรมเล็กกรรมน้อยนะ ทำไม
ทั้งที่ทำกรรมไม่น่าจะรุนแรงมากแต่ทำไมพาลงนรกแบบนี้ฮะอ๋อ
ใช่จ้ะ อย่างบางคนเนี่ยพูดโกหก
ครับ
พูดโกหกก็พาลงนรกได้
เหรอฮะ
ทั้งๆที่ไม่ได้พูดโกหกทุกวันแต่ในขณะที่คนที่พูดโกหกทุกวัน
อืม ครับ
กลับไม่ไปลงนรก
อ้าว
ทำไม
ก็มีด้วยอย่างนี้
ทำไมนะคะ
อืมทำไมฮะ
ก็ทำไม เงทำไม
<laughs> ใครตอบฮะ <laughs> ครับ
พระพุทธเจ้าตอบ ก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกตนเอง
อ๋อ
คนที่ทำกรรมเล็กกรรมน้อย
ครับ
ไม่ควรจะลงนรก
อืม
แต่กลับไปลงนรกกลับไปได้รับผลกับการทำกรรมเล็กกรรมน้อยตางๆ
อื่ ม
ทำไมก็เพราะว่าเป็นคนที่คบกับคนพาล
อืม
ไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาเอาตรงไม่ดีก่อน
ครับ อืม
คบคนพาลใครพาล
ครับเป็นยังไงคนพาล
พี่แอดพาลหรือพี่พาล พาลได้ทั้งสองคน
ครับ
ตัวเราเองเป็นคนพาลให้ตัวเองก็ได้
อืม
ทำตัวตามกิเลสตัณหาอุปาทาน
ครับ
เช่นเป็นคนที่ชอบพูดโกหก
ครับ
ฉันไม่พูดโกหกไม่ได้สมมุติว่าไปเที่ยวเตร่
อืม
กลางคืนไปเที่ยวผู้หญิงละกันเอาแรงๆภรรยาถามไปไหนมา
ครับ
ฉันไม่พูดโกหกเพราะว่าผมไม่อยากให้ภรรยาผมเสียใจ
อ๋อหวังดีกับคนอื่นทำเพื่อคนอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละเราเป็นคนพาลเพราะว่าเราไม่พูดความจริงผมพูดความจริงผมก็ทะเลาะกัน
อ่า อ่า
แล้วก็มีปัญหาครอบครัวคุณเจตสุภาจะมาสอนให้ผมพูดความจริงทำไมไม่ได้สอนให้ไม่พูดความจริงสอนให้ไม่ไปทำผิด
ครับ อืม
ไม่ไปคบคนพาล
ครับ
คำว่าไม่คบคนพาลก็คือไม่ไปเที่ยวเตร่แบบนั้นคบกับตัวเองนั่นแหละคือฉันชอบที่จะไปเที่ยวเตร่แล้วกลับบ้านดึกให้ภรรยาไม่สบายใจ
ครับ อืม สมมุติว่าไม่อยากจะโกหกเพราะฉะนั้นต้นเหตุของการต้องโกหกคือการไปเที่ยว
ใช่จ้ะ
ก็ไม่ไปเที่ยวซะ
ก็ไม่ไปเที่ยวซะ
ที่ต้นเหตุเลยยังไงฮะ
ใช่แต่เราเนี่ยจะพูดกันครึ่งทางก็คือไปมาแล้วแล้วผมจำเป็นต้องพูดโกหกเพื่อไม่ให้ภรรยาผมเสียใจ
ครับ อ่า ครับ เสียใจอืม
และคุณเจตสุภาจะมาว่าผมได้อย่างไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นคือเราเนี่ยอย่าทำตัวเป็นคนพาลซะเอง
อืม อืม ครับ
เราก็ต้องฝึกอบรมกายของเราคือไม่เอาไอ้กายเนี่ยไปทำในสิ่งที่มันผิด
อืม ครับ
ไม่เอาวาจาเนี่ยไปพูดในสิ่งที่มันผิดคือไม่พูดโกหกนะคะไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบ
ครับ
กายที่ไปทำผิดศีลห้าสามข้อแรกอะไรไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามแค่นี้ก็ง่ายไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเยอะแยะไม่จำเป็นแค่รู้ว่าการไปฆ่าสัตว์เราเอากายไปทำผิด
ครับ อืม
การไปลักทรัพย์คนอื่นเขาเนี่ยเราเอากายไปทำผิดการที่เอากายเราไปทำผิดกับกายคนอื่นเนี่ยมันก็คือการทำผิด
ครับ อืม ครับ
ทำให้ภรรยาเราเศร้าเสียใจ
มีความผิดบอกว่าอันนี้เล็กน้อยอันนี้ความผิดใหญ่โตอันนี้ความผิดหนักหนามันมีอย่างนั้นมีแบ่งระดับมีอะไรงั้นได้ไหมฮะ
ไม่มีการแบ่งระดับหรอกมันอยู่ที่ความเชื่อของเราว่าถ้าเราเชื่อแบบนี้
ครับ เช่นฆ่าสัตว์จะผิดเยอะกว่าพูดโกหกอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
นะคะท่านไม่ได้พูดไว้ตรงๆแต่การพูดการฆ่าสัตว์ก็ตามการไปลักทรัพย์ก็ตามการไปประพฤติผิดในกามก็ตามมันเป็นการที่เราเนี่ยไม่อบรมกายของเรา
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าเรามีอะไรเราถึงไปทำอย่างนั้นเรามีโทสะที่สัตว์สมมุติว่ายุงมากัดเราเรามีโทสะที่เขามาเบียดเบียนเรา
ครับ อืม
เราก็ไปฆ่าเขาซะ การที่ไปลักทรัพย์คือเรามีความอยากได้ในทรัพย์สินของคนอื่น
ครับ
มีความโลภนั่นแหละ
โลภะเกิดครับ
ใช่ไหมคะ เราก็ไปทำผิดซะ การที่เรามีราคะมากจนเกินความจำเป็นไม่อยู่กับคู่ของตนเราไปอยู่กับคนอื่นซะเพราะว่าเรามีคือเบื่อแล้วอะอยู่กับภรรยาทุกวันมันก็น่าเบื่อพูดถึงอะ ก็ไปอยู่กับคนอื่นซะบ้าง
อืม
เปลี่ยนรถเปลี่ยนชาติอันนี้เป็นเรื่องทางโลกธรรมดาธรรมดาพี่ไม่ได้บอกว่าพี่เป็นอะไรนะ คนที่มานั่งรักษาสถานภาพของสังคมครอบครัวไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของ สัตว์โลกที่มันก็จะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายก็มันเบื่อใช่ไหมคะแต่ศีลธรรมจรรยาเนี่ยท่านสอนไว้เพื่อให้เราอยู่กับคู่ของเราแล้วไม่มีปัญหา
อืม ครับ
อย่างนี้พี่ไม่ได้บอกว่าเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
อืม
พอเราทำอย่างนี้เนี่ย แล้วเราเชื่อด้วยว่าการทำแบบนี้เนี่ยทำให้เราไปลงนรก ไอ้ตัวเนี้ยทั้งที่เราทำหนเดียว
ครับ
เราก็สามารถที่จะไปลงนรกได้เพราะ
จากความเชื่อหรือจากสิ่งที่ไปทำไม่ดีเอาไว้
ใช่จ้ะ
อันไหนกันแน่ฮะ
สมมุติเราไปพูด ความเชื่อ
จากความเชื่อใช่ไหม
ตัวการกระทำยังไม่ได้พาเราลงนรก
อ๋อ
ความเชื่อที่ว่าเราไปทำแล้วเราจะลงนรก
แน่ๆ
แน่ๆบ่อยๆพาเราไปลงนรก
อืม ฮะ อ๋อเพราะว่าทำหนเดียวอาจจะยังไม่ลงนรกก็ได้ใช่ไหมในความ
ไม่เกี่ยวการทำไม่เกี่ยว
ครับ
นะพี่พูดประเด็นนี้นะการกระทำการฆ่าคนก็ไม่ใช่ตัวพาลงนรก
อืม ครับ
แต่ความเชื่อที่เราฆ่าคน แล้วต้องลงนรกนั่นแหละเป็นทิฏฐิความเชื่อคือทิฏฐิ
อืม ครับ
ที่พาเราลงนรก
อืมถ้าฟังแบบนี้แล้วอุ๊ยงั้นทำก็อาจจะไม่ต้องลงนรกก็ได้แล้วก็ไปทำผิดทำผิด
ก็ทำไปสิ
ถ้าตีความคิดไปอย่างนี้แล้วฮะจะเป็นยังไง
อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอุเฉททิฏฐิไง
ครับ
คือขาดศูนย์ไงฉันก็ทำผิดทำผิดทำผิด
อืม อีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่ง
ฮะ
ฉันก็ทำผิดทำผิดทำผิดเพราะฉันไม่ต้องลงนรกเพราะคุณเจตสุภาบอกว่าการกระทำไม่ต้องลงนรก
ครับ อืม ครับ
อย่างนี้ก็เป็นทิฏฐิที่ผิดคือการกระทำที่เชื่อว่าไม่ลงนรกพาเขาไปลงนรก
อืม ลงนรกอยู่ดี
นี่ไงมันเป็นสุดโต่งทั้งสองสาย
อ๋อ อืม ก็ไปยึดความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่จ้ะก็เลยทำให้ลงนรกทั้งสองทางอย่างนี้แต่ในขณะที่คนที่เขาฆ่าคนอย่างพระองคุลิมานเป็นต้น
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ท่านไปคบกับบัณฑิตก็คือไปคบกับพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วก็ได้รับการสั่งการสอนนะคะปฏิบัติธรรมเจริญสติสัมปชัญญะก็คือมีการทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบได้
อืม ครับ
เป็นการเจริญ
อืม
ไปในทางที่จะพ้นทุกข์
ครับ
เจริญสติสัมปชัญญะประพฤติตนอยู่ในทางคือมรรคมีองค์แปดก็ไปพ้นทุกข์ได้
ครับ ครับ
อย่างนี้
เพราะฉะนั้นกรรมที่ทำมาฆ่าคนมาตั้งเยอะแยะตัดนิ้วมาร้อยเป็นสร้อยไว้ห้อย
กรรมยังอยู่
ครับ
กรรมยังอยู่ขอให้ท่านผู้ชมตามเราดีๆกรรมคือการกระทำนั้นเป็นตัวสภาพธรรม
ครับ ยังอยู่
ที่ลอยตุ๊บป่องอยู่เอาอย่างนี้ละกันจะได้เข้าใจลอยตุ๊บป่องอยู่
ครับ อืม ต้องให้เห็นภาพด้วยนะฮะฮะ
ต้องให้เห็นภาพแต่พระอรหันต์เนี่ยไม่มีรูปมีนาม
ครับมารับตุ๊กป่องนี้
มารับไอ้ตุ๊บป่องนี้ก็เลยไม่ต้องรับ
อ่า ครับตุ๊กป่องก็ยังลอยอยู่
อย่างนี้ ก็ลอยเนี่ยก็อยู่เนี่ยอยู่ในจักรวาลเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้
<laughs> เมื่อไหร่รูปนามที่ต้องมารับตุ๊กป่องนี่เป็นเจ้าของนี่มาก็จะต้องรับไปแต่นี้ไม่มีละ
ใช่ แต่ในกรณีท่านองคุลิมานท่านไม่เกิดแล้วก็ไม่มีรูปมีนามมารับไอ้ตุ๊บป่องนี้เราก็บัญญัติศัพท์ตุ๊บป่องนะคะ
เพราะไม่เกิดละ อ๋อ อืม <laughs> ฮะ
ทีนี้พี่อยากจะต่อไปอีกนิดนึงอบรมกายพี่พูดไปแล้ว
ครับ
อบรมทางด้านศีลเนี่ย
อืม
มันยังไงอะศีลเนี่ยยังไงนับถือศีลห้าไหม
ครับ ครับ
ไปหาพระทุกวันแล้วก็ไปขอศีลจากพระไหม
ครับ
หรือว่าไปศีลแปดไหมหรือเอาให้เก่งเหมือนพระเลย227ข้อไหม
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สักอย่างนะฮะ
ไม่ใช่สักอย่างเจริญสติสัมปชัญญะหมายความว่า สติเป็นตัวกั้น
อืม
เวลาตาไปเห็นรูปเนี่ยอยากได้สติกั้น
ครับ
นะคะรู้ว่าความอยากได้เกิดขึ้น ศีลเกิดไหมอย่างนี้ ไม่เอาของเขาศีลเกิดได้ไหม
อ๋อ
ศีลเกิดขึ้นมาในจิตเรา
ครับ
เพราะว่าสติมาเห็นความโลภที่จะไปอยากได้ของคนอื่น
อืม
ข้อแรกขอประทานโทษค่ะอทินนาทานข้อที่สองที่เราจะไปลักทรัพย์คนอื่นจะเกิดไหม
ก็ไม่เกิด
มันเกิดไม่ได้เพราะมันเห็น
อืม อืม
มันตัวกุศลคือตัวสติไปเห็นตัวอกุศลคือความโลภอยากจะได้ของชาวบ้าน
ถึงจะเห็นวางอยู่เฉยๆเนี่ยจะหยิบละ
ถ้าคนเจริญสติเขาเห็นปุ๊บเนี่ยมือไม่เอื้อมไปหรอก
ไม่คิดแม้แต่จะหยิบละไม่มีใช่ไหมฮะ
คือมีถ้ายังไม่พ้นไปนะเป็นพระโสดาบันมีศีลยังไม่ได้
ครับ อืม
ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างนั้นยังไม่ได้บริบูรณ์อย่างนั้นเห็นอยากได้ไอ้ตัวอยากได้เนี่ยมันเป็นโลภะใช่ไหมคะ
ครับ อืม
สติเห็นความอยากได้เป็นตัวกุศล
ครับ
พอเห็นปุ๊บ ก็จะละ
อืม
กายเขาก็จะสงบอยู่กับที่มือนี่อยู่อย่างนี้
ครับ
ไม่ยื่นไป
แล้วใจไม่แม้แต่จะคิด
ใจอาจจะคิดไปแต่ไม่ทำศีลนี่แค่ห้ามการกระทำทางกายวาจานะ
อืม ครับ อืมแต่ใจนี่
แต่ใจเนี่ยมโนกรรมเนี่ยถ้าศีลไม่เกิดจริงๆตามที่พระโสดาบันท่านเกิดเรายังมีนะพี่แอด
ครับ อ่า
อย่างเช่นเห็น ภรรยาชาวบ้านสวยๆเนี่ย
ครับ
ใจอาจจะนึกไปชอบเขาแต่ไม่ผิดศีลนะ
อืม เพราะยังไม่ได้ กระทำทางกาย
ยังไม่ได้กระทำนะ
แค่ใจเท่านั้น
แต่มโนกรรมเกิดแล้วนะอีกหน่อยก็จะมีคนมาชอบภรรยาเราเหมือนกัน
อืม อืม
เขาเป็นมโนกรรมนี่ใหญ่มากแต่ถามว่าเราผิดศีลไหมไม่ผิดศีลนะ
ครับ อืม
เพราะว่ายังไม่ได้ล่วงละเมิดนะคะ
ครับ งั้นแปลว่าศีลก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีสติสัมปชัญญะ
ตัวสติกั้น
สติกั้น
การกระทำ
ครับ
เป็นตัวที่เตือนเราและทำให้เราเนี่ยเกิดศีลขึ้นมาในจิต
ครับ เป็นผลจากการมีสติ
ใช่จ้ะเป็นผลจากการมีสติแล้วก็ไม่ได้อบรมทางจิตพวกนี้จะเป็นพวกที่ฝึก จิตพวกพรหมวิหารสี่เนี่ยใช่ไหม
ครับ
เมตตากรุณามุตตะเวกขาพวกนี้จะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจชาวบ้านเห็นอกเห็นใจคนอื่นจะไม่มีหรอกที่พูดมาสมน้ำหน้าโดนซะอย่างนั้นล่ะเหมาะแล้ว
ครับ อื ม
ปากไม่ดีสมน้ำหน้านี่อันนี้คนจิตไม่ดีเป็นคนที่จิตอกุศลแต่คนที่จิตที่เขาเป็นคนที่ฝึกมาเนี่ยจิตเขาจะอ่อนควรแก่การงานซื่อตรงแล้วก็
ครับ
อ่อนโยนอะใช้คำนี้แล้วกันอ่อนโยน
ครับ
รับธรรมะง่าย ถ้าสมมุติว่าจิตเนี่ยไม่ได้ถูกฝึกมาพอนะพี่แอดฟังธรรมะนี่ฟังยังไงก็ไม่เข้าลูกตา ไม่ใช่ไม่เข้าหูนะไม่เข้าลูกตา
ทำไมฮะ ทำไมไม่หูทำไมเป็นลูกตาครับ
ก็เวลาคนพูดธรรมะเนี่ยเวลาครูบาอาจารย์ท่านพูดธรรมะพี่แอดสังเกตไหมคนที่ฟังธรรมะรู้เรื่องเนี่ยตาจะอย่างหนึ่ง
อืม อื
แต่ถ้าคนฟังธรรมะไม่รู้เรื่องเนี่ยตาจะ
ม ตาลอยลอย
ไม่ลอยเลยนะล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรก
<laughs> ครับ
กายก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าฟังธรรมะรู้เรื่องเนี่ยกายจะสงบ
ครับ
แต่ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยจะแบบ เดี๋ยวไอ้นี่ตกเดี๋ยวไอ้นั่นหล่นพี่แอดก็เห็นเรียนธรรมะเดี๋ยวคนนี้ไอ้นี่หล่นเดี๋ยวไอ้นั่นตก
อืม ฮะ ครับ
ถ้าคนฝึกปฏิบัติธรรมมามันจะไม่มีอะไรหล่น
อืม
มันจะหล่นด้วยเหตุที่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
ครับ
แต่โดยตัวเขาเองเนี่ยจะไม่มีอะไรหล่น
อืม
จะผุบผลับก็ได้แต่มันจะ อยู่ในทีอ่ะเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวแต่ว่าไม่ผุบผับแบบชนิดที่
ครับ ไม่ใช่ซึมกระทือด้วยนะฮะ
ไม่ซึมกระทือค่ะ
ครับ
คนมีศีลคนที่มีจิตที่ฝึกอบรมแล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนรวดเร็ว แล้วก็อยู่ในประเด็น
ครับ
เขาจะไม่แวะมาก
อืม
นะคะนี่คือฝึกทางด้านจิตมา
ครับ
ถ้าฝึกทางด้านปัญญามาก็จะเห็นแต่ละอย่างตามความเป็นจริงคำว่าแต่ละอย่างของพี่ก็หมายถึงว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น โลภโกรธหลงมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ
ครับ
ไม่ได้ไปแบบทำไมฉันถึงได้มีความโลภอย่างนี้เอ้ยทำไมฉันถึงได้โกรธเนี่ยโอ้ยทำไมฉันถึงได้มาชอบคนคนนี้นะ
อืม จะไม่มีทำไมไม่หาสาเหตุ
ไม่ มี
รู้แต่ว่ามันเกิดละความชอบเกิดความโลภเกิดขึ้น อะไรแบบ
ก็มองมันเฉยๆมันเกิดขึ้นอยู่ในเรา
ครับ
มันเกิดในเรานะมันเกิดแล้วมองเห็นนี่ผู้ที่มีปัญญาเขาจะไม่ไปบิดพริ้ว ตัวเองเพื่อจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่ ดูดีทั้งในสายตาคนอื่นและในสายตาตัวเอง
ครับ
กำลังไม่สบายใจฉันข่มมันไว้ฉันจะเอาให้มันสงบเดี๋ยวนี้ฉันเนี่ยเขาจะไม่ไปบิดพริ้วคนมีปัญญาเขาจะมองเห็น
อืม อืม
ยังไม่พ้นนะ
อืม
เรายังโกรธอยู่นะ
อืม
เรายังเป็นคนที่ไม่สงบอยู่นะ
ครับ
ฝึกต่อไป นี่
ยอมรับมัน
ยอมรับมันคนที่มีปัญญานะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่
ครับ
พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่า ส่วนคนที่ทำกรรมหนักๆแล้วท่านเขาไม่ไปอบายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจริงๆเขาไปคบคนที่เป็นบัณฑิต
ครับ อืม
ก็คือ ร้ายมาแค่ไหนชั่วมาแค่ไหนก็มาฟังธรรมรู้เรื่อง
ครับ
เพราะใจพร้อมที่จะฟังธรรมนะคะแล้วก็พร้อมที่จะฝึกพี่จะพูดเสมอนะฝึกซะตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะถ้าไม่ฝึกฟังเราให้ตายก็ไม่มีทางเข้าใจ
ครับ
หรือจะเดินเข้าวัดไปปฏิบัติธรรม1 เดือนก็ไม่มีวันเข้าใจ หรือจะมานั่งฟังธรรมที่เรามาเรียนธรรมะกับที่เราสอนอยู่โดยท่านอาจารย์สุภีก็ตามก็จะไม่มีวันเข้าใจ
ถ้าไม่ปฏิบัติด้วยตัวเอง
ต้องปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะแล้วจะเรียนธรรมะรู้เรื่องมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ครับ ครับ
นะคะ
ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ มีหลายคำเลยครับที่สงสัยอยากจะถามเพิ่มเติมอย่างเห็นตามที่มันเป็นจริงนะฮะ มันสำคัญขนาดไหนแล้วถ้าไม่เห็นตามที่มันเป็นจริง อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้มัน
ง่ายเลย พี่แอดเห็นตามที่มันเป็นจริงสามารถจะเห็นรถเป็นเอาสุดโต่งเลยนะเห็นรถเป็นแค่
จะเป็นยังไงบ้าง ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มี
นี่ผมนั่งมองอยู่นะ หลายรุ่น
ที่มองอยู่เนี่ยไม่มีกำลังมองออกไปที่นอกถนน
ครับ
เห็นรถเป็นแค่ตัวถังสังกะสี
เป็น
เหล็ก
เหล็กโลหะที่เอามาทำตัวรถอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ แต่ไอ้ตัวโลหะจริงๆมันก็มีดินน้ำลมไฟอยู่ในมันนะคะแต่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยง่ายไหมก็เห็นแบบนี้ว่ามันเป็น
ครับ อืม
เหล็กธรรมดา
อืม
เห็นตัวเราเนี่ยเป็นแค่เนื้อหนังธรรมดาธรรมดาไม่เป็นพี่ไก่ไม่เป็นพี่แอด
ครับ อืม
อันนี้แบบสุดโต่ง
ครับ
แต่ถ้าไม่สุดโต่งก็คือคนเรามันมีทั้งดีทั้งไม่ดี
ครับ
มนุษย์เราเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีถ้าอย่างนั้นเราไม่เกิดมาเป็นมนุษย์หรอก
อืม
เราจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเราต้องเกิดเป็นพรหมแล้ว
อืม ครับ
ถ้าเกิดเป็นคนสองขาเดินได้เนี่ยมันดีไม่ที่สุดหรอก
แล้วก็เลวไม่ที่สุดเหมือนกัน
และก็เลวไม่ที่สุดหรอกเพราะถ้าเลวที่สุดก็เป็นคนไม่ได้เพราะเป็นคนต้องมีศีลรองรับ
ครับ อืม
อย่างน้อยต้องศีลห้าและถ้าเลวที่สุดก็เป็นคนไม่ได้ต้องเป็นสุนัข
ครับหรือเป็นสัตว์ต่างๆลงอบายไปอะไรเงี้ย
ลงอบายไปแต่เพราะว่าเราไม่เลวที่สุดไม่ดีที่สุดแต่เรามีทั้งเลวทั้งดีอยู่ในตัวเรานี่เห็นตามความเป็นจริงนะคะเห็นคนที่เขามีความสุขกับเราเขาร่ำรวยกว่าเราเห็นตามความเป็นจริงก็คือเห็นดีกับเขาด้วย
ครับ อืม ครับ อืม
ชมบุญเขาว่าจริงๆแล้วเขาเกิดดีเพราะเขาทำมา
ครับ
ชมบุญเขาว่าจริงๆเขาสบายเพราะเขาทำมานี่เห็นตามความเป็นจริงทีนี้เราเห็นตามความเป็นจริงไหม ไม่เห็นตามความเป็นจริงเราอิจฉาเขา
อืม
เราทนไม่ได้ที่เห็นเขาดีกว่าเรา
ครับ
เราจะต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเรา
อืม
แล้วเริ่มจะเห็นไม่จริงคือเกิดมานะว่า รวยกว่าเราแต่ทำไมถึงโง่กว่าเรา
อืม อืมก็บิดไปนะฮะ
อย่างนี้ นี่พี่ดูทางในแง่บวกนะในแง่สูงๆหรือดูคนที่ต่ำต้อยกว่าเราก็เพราะว่าไม่ทำกุศลมาสิถึงได้จนแบบนั้นไง
ครับ อืม ไปดูถูกเขาอีก
ไปดูถูกเขาอีกก็มานะอีกถึงได้จนอย่างนั้นไงถึงได้มีชีวิตอย่างนี้ก็สมน้ำหน้าแล้วไงอย่างนี้นี่
ครับ อืม พูดอย่างนี้ก็เหมือนมันตายตัว
มันเหมือนตายตัว
ว่าทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเป็นอย่างนี้
ใช่จ้ะก็เหมือนกับว่ากรรมให้ผลเที่ยงเที่ยง
ครับ อืม
เขาชมบุญเขาก็ให้ผลเที่ยงเที่ยง
ครับ
เราไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงว่าสบายชมบุญเขาแต่เขาก็ไม่เที่ยงนะ
อืม
เขาก็สามารถที่จะทำไม่ดีได้
ครับ
เวลาเรามองคนที่เอ๊ะทำไมคนเกิดตระกูลดีขนาดนี้ถึงทำผิดคิดร้าย
อืม
ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ไม่มีทำไม เพราะเขาก็ไม่เที่ยง
ครับ
เราเองเนี่ยเราคิดว่าเราตัวเราเนี่ยเป็นคนดีนักหนา
อืม
ในเวลาเดียวกันเราอาจจะคิดชั่วคิดร้ายในบางมุมของเรา โดยที่เราไม่ได้มองตัวเองก็ได้
ครับ
บางทีพี่ก็ยังมีเลยที่พี่ไม่ชอบการกระทำของคนอื่นเฮ้ยทำได้ไงอะ
อืม
เราพูดในทีวีเนี่ยเราพูดได้ว่าเราไม่ควรจะมีคำถามแต่บางทีมันโผล่ขึ้นมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะทำไมทำได้อะ
อืม อืม
เราก็ต้องเห็นแล้วจิตอย่างนี้อ่ะโง่อีกแล้วไงเนี่ย
อืม
ทำไมถึงได้มามีคำถามล่ะ
ครับ
ก็เขาก็เป็นคน
อืม
เราก็เป็นคนเรายังไม่เที่ยงเลยเรายังรู้สึกสงสัยในความไม่ดีของเขา เขาก็ต้องมีดีมั่งไม่ดีมั่งเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ
ครับ คือทุกคนก็เป็นอย่างนี้หมดเสมอกันมีโอกาสได้
ใช่
ทั้งดีไม่ดีเสื่อมเจริญได้หมด
เพราะว่าเราอยู่ในโลก
ครับ
ทำไมพระพุทธเจ้าถึงสอนธรรมะเหนือโลกก็เพราะว่าในโลกมันเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราไม่ยอมรับว่าในโลกมันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะเลือกเอาแต่ดีไม่เอาไม่ดี
อืม ครับ
ชีวิตเราเราก็จะเลือกแต่สิ่งที่ ช้อนเอาแต่ชนิดที่เรียกว่าเรียกอะไรมันเนยอ่ะเอาแต่ต้นๆเอาหน้าๆไปกิน
อืมเอาหน้าหน้าไปกิน ถ้าข้าวหลามก็ตักข้างหน้ากิน
ใช่ค่ะแล้วที่เหลือใครกิน
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะคะ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่จริงๆแล้วพี่ไก่อยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านมากที่สุดในตอนนี้ก็คือให้อบรมกายจิตศีลปัญญา
คือเรายกเรื่องกรรมขึ้นมาพูดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้วกรรมไม่ได้ให้ผลแบบนั้นซะทุกครั้งไป
ครับ
เราจะไม่รับผลกรรมอย่างนั้นได้อย่างไร
ครับ
นะพี่พูดแล้วว่าวัตถุประสงค์มีและวิธีการอย่างไรเราก็ต้องไปอบรมทางด้านกายของเราก็คือศีล3ข้อแรก
ครับ ครับ ครับ
อบรมทางด้านศีลก็คือเจริญสติสัมไม่เหมือนกันนะศีล5
ครับ
3ข้อแรกเป็นการอบรมกาย
ครับ
รวมทั้งข้อวาจาด้วยข้อที่ 4ตัวศีลจริงๆคือการเจริญสติสัมปชัญญะ
อืม ครับ อืม
กั้นไม่ให้กายวาจาของเราไปผิดศีลแบบนั้น
ครับ
โดยที่3ข้อแรกกับบวกข้อวาจาเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ instant coffee อ่ะถ้าคิดไม่ออกก็เอาไอ้นี่ไปเลย
อืม ฮะ สำเร็จรูปมาอย่างเงี้ยนะ
1-4 สำเร็จรูปมานะคะพี่ไม่พูดข้อ5 เพราะข้อ5ตัวมันเองไม่ได้ทำให้เราผิด
ครับ ครับ อืม
มันจะทำให้เราไปทำให้ข้อ
ขาดสติ
1-4 ผิดนะคะแล้วก็อบรมทางด้านศีลก็คือเจริญสติสัมปชัญญะอบรมทางด้านจิตคือเจริญสมาธิ
ครับ ครับ
เจริญจิตตภาวนานะคะอบรมทางด้านปัญญาเนี่ยก็คือเป็นผลแล้วล่ะ
อืม ครับ
แต่ในพระสูตรนี้
จากการอบรมมาทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ปัญญาเป็นผลสุดท้ายที่จะเกิดขึ้น
ปัญญาเป็นผล ศีลเองก็เป็นผล
ครับ
แม้กระทั่งตัวกายก็เป็นผลนะ
อืม
จากการฟังเราเนี่ยสุตตมยปัญญาแล้วเราก็ตัดสินใจว่า
ครับ
1-4 เนี่ยเราจะ ศีล5ข้อ 1-4 เนี่ยเราจะปฏิบัติให้ถูกต้องทางด้านกาย
อืม ครับ
ทางด้านศีลทางด้านจิตแล้วก็ทางด้านปัญญาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเอาตัวไปใกล้บัณฑิต
อืม อืม
บัณฑิตในที่นี้ก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
คือฟังคำสอนพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
จริง
จริงๆอย่างเรานี่เป็นแค่น้ำจิ้มต้องไปฟังจริงๆ
ๆอย่า งั้นก็ต้องฟังให้ออกด้วยว่าตรงไหนเป็นบัณฑิตจริงๆคือด้วยคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆ
มันก็ปัญญาเดิมด้วยนะ
ใช่ไหมฮะ
ของเดิมด้วยว่า
ครับ
สุตตมยปัญญาฟังเยอะๆฟังจนเป็นพหูสูตรฟังแล้วตัดสินใจได้ด้วยอย่างนี้ถ้าฟังน้อยก็ช่วยไม่ได้
อืม ครับ ครับ อืม ครับผมฟังเยอะๆนะครับฟังเยอะๆแต่เวลาเราไม่มีแล้ว
ค่ะ
<laughs> เวลาเราน้อยนะครับหมดเวลาตรงนี้ครับแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะฟังย้อนหลังครับเจียดเวลาหาสุข .com เข้าไปได้ครับแล้ววันอาทิตย์ครับก็มี ศึกษาและปฏิบัติธรรมที่ Benz Thonglor ครับอาทิตย์ที่เท่าไหร่ของเดือนนี้โทรศัพท์สอบถามสำรองที่นั่ง 02 714 8888 นะครับไม่เก็บสตางค์เช่นเคยครับโดยอาจารย์สุภีทุมทอง พบกันครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ